ลักกี้พร้อมไหม อากลับลักกี้ได้ห่มผ้าห่มนะคะขนร่วง <laughs> ไว้ดอกไฮเดรนเยียแบบสวยมากเลยค่ะทุกคนดอกใหญ่ใหญ่ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปจุดชมวิวบาเจโอะแล้วก็จะไป สวนดอกไฮเดรนเยียนะคะ ลักกี้ซื่อซื่อลักกี้ซื่อซื่อ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
สวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสิบ๊ายบายสิ
สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ลักกี้พร้อมไหม อากลับลักกี้ได้ห่มผ้าห่มนะคะขนร่วง <laughs> ขนร่วงเต็มรถเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการหลวงขุนแปะนะคะทุกคน ยกเอวเคล็ดเลย ลักกี้โอเคไหมลูกลักกี้โอเคไหมโอเคไหม
บ่บ่บ่
โอเคไหม
บ่รู้บ่ บ่กล้าพูดเนาะ
ยกเยกยกเยกยกเยก ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนาขั้นบันไดบ้านขุนแปะนะคะทุกคน ตอนนี้หมอกกำลังมาเต็มเลย ว้าว สวยมากเลย แล้วก็ตรงนี้เขามีเป็นสวนกระหล่ำเลยนะคะ ที่ถ่ายรูปตรงนี้แบบวิวสวยมากๆเลย สถานีต่อไปนะคะทุกคนไปดูดอกไฮเดรนเยีย <laughs> โอ้ลักกี้ลักกี้ตั้งผมผ้าห่มนะ อันนี้ก็จะเป็นถนนขึ้นไปสวนดอกไฮเดรนเยียนะคะ มันก็จะเป็นถนนลูกรังนะคะ แนะนำให้ ขึ้นรถของชาวบ้านมานะคะ ถ้าเราขับมาเองเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบอันตรายนิดนึงนะคะ เพราะว่าถนนมันจะเป็นถนนลูกรัง ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกไฮเดรนเยียขุนแปะแล้วนะคะ ไปเข้าไปชมสวนด้านในกันค่ะ โหดอกใหญ่มากเลยค่ะ ดอกไฮเดรนเยีย ว้าว แล้วก็แบบวิวสวยมากเลย มันจะมีหมอกขึ้นฝั่งนู้นนะคะ ตรงเขาตรงด้านนู้น ว้าว โอ้ยดอกไฮเดรนเยียแบบสวยมากเลยค่ะทุกคน ดอกใหญ่ใหญ่ ส่วนนี้คือแบบดอกสีม่วงแบบสวยมาก สถานีต่อไปค่ะเราเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวบาเอะโจะ เมื่อกี้เดินเหนื่อยเลยค่ะทุกคน ไล่จับลักกี้ ลักกี้ไม่ยอมขึ้นรถ บ้านขุนแปะนี่เปิ้นเป็นอันชาวไทยภูเขาก็ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ เป็นอะไรอย่างก็ค่ะ
กะเหรี่ยงนะปากยอ
ชนเผ่า อ๋อ เป็นกะเหรี่ยง เป็นปากกยอ โอ้ยกเยกยกเยก
สอนสอน
ใครมาเที่ยวขุนแปะนะคะ ซ้อมเอวดีๆนะคะ เพราะว่าถนนนี่คือเป็นถนนชาวบ้านจริงๆนะคะ ถนนก็ลูกรัง แล้วก็มันก็จะแบบ อ่า เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะทุกคน แต่ก็สนุก ส่วนมากที่นี่ก็จะปลูกดอกไม้เนาะ ปลูกไม้ประดับนะคะ ส่งโครงการหลวง
มีหลายอย่าง
ส่งโรงแรมนะคะ มีหลายอย่าง
สวนมีสองอย่าง เนี่ยจอดรถตรงเนี้ย รถรถข้างหน้า จอดรถอะไร
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวบาเจโอแล้วนะคะทุกคนสวยมากเลย คือหมอกฟูมากๆเลยนะคะ ด้านโน้นโอ้โห บรรยากาศดีมากเลย ขออภัยด้วยค่ะทุกคนถ้าเราพูดผิดไปนะคะ เพราะว่าภาษาของชนเผ่านะคะ ก็ค่อนข้างจะพูดยากตรงนี้ก็คือจุดชมวิวบาเอโจะ คือแบบสวยมากเลยจะอยู่บนยอดเขานะคะ ก็จะมองเห็นหมู่บ้านแล้วก็มองเห็นวิวทะเลหมอกแบบสวยงามมากๆ ข้างบนเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปนะคะที่เขาสร้างไว้ ไป กลับหรือยัง มาเร็วกลับไป มาเร็ว เหนื่อยแล้วนั่นน่ะโอ้ยเหนื่อยหมดแรง <laughs> เฮ้ย ทางลงแบบชันอยู่นะคะทุกคน แอบแอบเสียวเบรกตามด้วย <laughs> ตอนนี้เราก็ชมวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปที่จุดจอดรถแล้วก็จะกลับเชียงใหม่แล้วนะคะ ใครสนใจรถบริการนำเที่ยวพร้อมคนขับ สามารถติดต่อพี่ทวีศักดิ์ได้นะคะ เดี๋ยวเราให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิป เขาบอกเลยนะคะ ไม่ได้เป็นแค่คนขับ แต่ว่ายังเป็นตากล้องส่วนตัว พี่เขาถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือแบบถูกใจมากค่ะ ถ่ายมารูปไหนก็คือสวย ค่าบริการนะคะ ต่อทริปก็คือ ห้าร้อย บาท เราจะไปกี่คนก็ได้ จุดที่เขาจะพาไปเที่ยวนะคะ ก็จะมีสวนดอกไฮเดรนเยีย จุดชมวิวบาเจโอ แล้วก็มีนาขั้นบันได มีสวนกระหล่ำนะคะ ก็คือสวนกระหล่ำกับนาขั้นบันไดเนี่ยอาจจะอยู่ในที่เดียวกัน ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคนชอบมากเลยทริปนี้โฮมสเตย์บรรยากาศดีแล้วก็สะอาดนะคะ เจ้าของก็ใจดีน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็บ้านขุนแปะนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ละที่ที่ไปนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นดอกไฮเดรนเยีย หรือว่าจุดชมวิว แล้วก็นาขั้นบันไดนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามช่อง ลัคกี้ เจน Travel ทริปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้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 งนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย